Here we go again. Right now, let's go. Me and you, toe to toe. We can rock, we can roll. Here we go again. Right now, let's go. Me and you, toe to toe. We can rock, we can roll. I don't give a fuck who talks that shit. Fuck your fake ass. All talk and no action.
ฮัลโหลพบกับรายการ cast เกมรีวิวไอ้ cast เกม Network เดียวนะครับ เรามารีวิวเกม เอ้ย cast เกมดีครับวันนี้เป็นอะไรไม่รู้ครับ เรามา cast เกม Assassin's Creed 2 กันนะครับ เริ่มเลย
My name is Desmond Miles,
นี่
and I'm a prisoner of war.
คือตัวเอกของเรานะครับ ชื่อเดสมอนด์นะ
A war I never knew existed,
ครับในโลกแห่งความจริง
waged by two groups I never thought were real.
ก็เป็นเหตุการณ์ของเกมภาคหนึ่งมาเลยช่างแม่ง
Templars and Assassins.
skip เถอะ นี่คืออะไรอ่ะ แดงๆไปหมดเลยอ่ะ ค้าง อ๋อ มันคืออะไรวะ มีภาษาอะไรมาเนี่ย พีทอันนี้บัตโอเคครับ กดเลยก็ได้ โอเค อ๋อ
We have to go.
เลือดเต็มอกเลยครับเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Lucy, where have you been? Why did they...
ได้ทำอะไรมา
Now.
ไอ้นี่แม่งมาให้เราถามนะครับ ให้ขอดูกันเมื่อกี้เราเห็นอะไรวะ เฮ้ย โอ้ กด E ค้างเพื่อใช้ Eagle Vision นะครับ เอ๊ะพอกดออกนี้ไม่เห็นอะไรเลยนะครับเนี่ย ไม่มีอะไรเลย พอกดอีกครั้งที ว้า ช่างแม่งมันนะครับ เสียเวลา รีบไปหาไอ้นั่นก่อนนะครับ เดี๋ยวแม่งมันด่า ไอ้ผู้หญิงคนนี้มันก็คือลูซี่นะครับ จากภาคหนึ่ง ที่รู้สึกว่าหลังๆมันจะออกไปนะครับ แล้วอยู่มันก็ให้เรากลับเข้ามา มันกลับมาทำไมไม่รู้ เหมือนกัน
What's with the blood? Are you okay?
เฮ้ยมึงไม่ต้องคุยกันมาก
We have maybe 10 minutes. Maybe.
มี10 นาที มันก็รีบดิวะ
Before they figure out what I've done. If we're not out of here and on the road before then.
Wait, we're leaving?
เฮ้ย บ่นอะไรกันนักหนาวะ อันนี้ก็บ่นชื่อเฮ้อมันคือ บ่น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 เหมือนแม่กูเลย มึงเป็นแม่กูหรือไงสัตว์
All right.
โอเคครับ หลังจากที่เราโดนแม่บ่นนะครับ อันนี้บัตทอนโอเค โอ้ทำไมอีเตียงมันต้องอ่านตรงเนี้ย นั่งงี้ไม่ถนัดรู้ไหมฮะ ส่วนชั้น7อู้อู้อะไรวะเนี่ย Subject 17 Desmond Miles โอ้ มันมี2 subject อะครับ Searching for one memory data เรื่องของกู เกมนี้ภาค2แม่งเซ็งอะไรสคริปต์ไม่ได้ฟ้า เฮ้ย ชิบหายแม่งตกใจเลย เป็นไรครับมึงปวดท้องครับไม่ได้กินพารา อุ้ยเบ่งพลังงอ จะออกแล้วอ๋อนี่เบ่งขี้นะครับ หลังจากโดนสวนทวารไปเพราะขี้ไม่ออกคราวนี้ก็ กำลังเบ่งออกแล้ว ออกแล้วครับ เอาขออีกเครื่องหนึ่งยังไม่หมด โอ้ จะได้เบ่งออกมาจะหมดแล้วครับขี้ก้อนตรง คอมผมมันเป็นอะไรไม่รู้ครับเงิน ยังไงอะ แบบเวลาเป็นฉากหนังเงี้ยเสียงมันจะตามภาพภาพมันจะตามเสียงไม่ทันอะภาพมันจะกระตุกนิดหน่อยต้องขอโทษด้วยนะครับคอมผมมันกาก ดูแบบบางทีก็ไม่มีเสียงปากครับหรือมันเป็นที่แผ่นไม่รู้นะครับ เนี่ยผมดูสเปคเครื่องผมมันน่าจะไหวนะ นี่ครับโผล่มาแล้วครับหมอครับหมอ อ๋อไม่ใช่ครับนี่คือ พ่อของเด็กนะครับ ไม่มาให้กำลังใจลูกเหมือน คนท้องไอ้คนคลอดลูกสมัยปัจจุบันเลยนะครับ โอ้ยแม่งเด็กผี เอาละครับ เด็กเห็นผีครับ ภาคใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เราไม่ใช่เด็กเห็นผีแล้วนี่คือเด็กผีแทนนะครับดูจากตัวแล้ว แดงแม่งหมดเลย
Tu sei un uditore, sei un combattente.
มึงบ่นกับกูกูจะรู้ไหมเนี่ยกูยังเด็กอยู่นะครับ บ่นอะไรมึง มึงจะดมกู โอ้ยงงไงอ่ะไอ้นี่เป็นไรอ่ะเป็นไร ไอ้ลูกขานี่คือ space bar นะครับ to move your legs เด็กคนนี้นี่ ไอ้รูปมือนี่คือ shift นะครับ shift กดเลยโอ้ยเครื่องช้า แม่งเด็กผีว่ะ ไอ้รูปมีดไอ้รูปมือถืออาวุธนั่นคือคลิกซ้าย กดเลยเบช จะต่อยหน้าพอแล้ว รูปหัวนี่คือปุ่ม E นะครับอย่างที่บอกไว้ใช้พวก Eagle Vision เอาแล้วครับงองแล้วครับ จะเอาเบนเทนจะเอาเบนเทนเฮ้ย ลูกแม่งจะเอาเบนเทนตั้งแต่เด็กเลยชิบหายแล้วไปซื้อมาดิ ใครก็ได้ไปซื้อเบนเทนให้หน่อย ชิบหายแล้วแม่งไม่มีใครจะซื้อให้เลยเหรอกูต้องไปซื้อเองวะเนี่ย
And what shall we call him, my love?
แม่งมันอยู่ ไกลอะ มึงนั่นแหละไปซื้อเบนเทนแม่งราคาไม่กี่ตังค์หรอก มึงรวยไม่ใช่เหรอชิบหายแล้วไอเด็กมึงเงียบกูไม่ให้มึง เงียบเลยครับ โอ้มึงไม่เงียบใช่ไหมกูจะฆ่ามึง รังแกเด็กครับ แม่งก็งงเหมือนกันนะครับแม่งให้กูเล่นตั้งแต่เด็กๆเลยเหรอครับ ชักสงสัย บุ๊บบุ๊บบุ๊บ ชิงบึ้งโอ้ย อะไรครับเนี่ย
Get up.
โอ้ ตื่นจากความฝันอันงดงามที่ผ่านมา โอ้ ปวดหลัง
Yeah, well, I'm gonna need a second.
จริงๆนะเนี่ยมันจะออกงบซื้อเตียงดีๆสักที มัน โอ้เหมือนมันใช้เราเป็นเครื่องมือครับแม่งให้กูเข้าไปนั่งเครื่องสักพักแม่งก็หยิบอะไรออกมาไม่รู้แล้วให้กูไปเลย ไอ้ส้นตีนหลอก มึงหลอกกูได้อย่าชนไส้แตกฮะ อยากรู้จริงๆครับมึงประจำเดือนมาไม่ปกติครับทะลักเต็มตัวเลยนะครับ
We're really getting out of here, huh?
ตามพี่แกไปนะครับกด F เพื่อเล็งได้นะครับแต่มันเป็นพวกเด็กกับเราคงต่อยไม่ได้หรอก เฮ้ยเอาให้ตรงนั้นนะหุ้ยไก่
Stay close.
พวกไก่นะครับ เฮ้ย ชิบหายไก่เห็นแล้วเร็วเร็ว ไอ้พวกไก่นะครับแม่งไม่มีแรงเปิดประตูครับกาครับมึงเป็นยามซะเปล่านะครับแม่งไม่มีเปิดรหัสเข้ามา
We have a breach in the research.
ไหนไปเยี่ยมพวกไก่หน่อยดิครับ
I repeat, there's been a breach in the research wing.
ฮัลโหล ไก่
Requesting backup from all available security personnel.
เป็นไงล่ะไก่มึงกับพวกไก่อ่ะ นี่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 ไปได้แล้วครับ
Subjects appear to be armed.
ยืนมองเลยครับ
Nice walls.
มึงดมตีนมามึงเลยงงใช่ไหมครับ
Fancy.
อุ้ย
Funny, these must have pitched it.
ไก่สองตัว
There they are! Don't let them get away!
วิ่งถือไม้ครับนี่ โอ้อึ๊บนี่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 โอ้ โหเก่ง ผู้หญิงอะไรแม่งโหดชิบหายเลย
Holy shit!
โอ้ holy shit เอาไปทางไหนทำไมมันหันหน้าให้กูทางเนี้ย ไม้พองนะ เก็บไม้พองได้ไหม ครับ
Come on, Desmond, let's go.
ใช้กูเหมือนหมาเลยนะมึงอ่ะ
Look at this place.
ไอ้ต้องเรียกกูเหมือนหมาดิ ดูสุดท้ายมึงก็ต้องช้ากว่ากูอ่ะ ดูสัญลักษณ์แบบเท่มากนะครับสัญลักษณ์บริษัทนี้ หนูจะออกอ้าวไม่ให้ออกอ่ะ แล้วถึงเวลาบ่นแล้วครับ
Footage. How do you think I managed to hide all your nighttime snooping from Abstergo?
โอ้ดูที่ทำงานดิครับ ไปหลบไปขอดูกัน
You're good.
อย่ามีโต๊ะอะไรไว้เยอะแยะวะ นะเราแบบเหมือนว้าเท่ว่ะ อ้าวบทไม่มีเสียงเงี้ยเซ็งว่ะคอมกู ชั้น3แล้วลงมาตั้งนานเพิ่งถึงชั้น3เองเหรอครับเนี่ย ไอ้เชี่ยมึงลิฟต์ช้าเลยวะ <coughs> โอ้ยเจ็บคอ มีนะครับโอ้โห
We need to get to that elevator on the other side of the room.
บริษัทนี้แม่งดูครับ
Follow my lead, but keep an eye out for security.
โคตรกว้างเลยครับแต่แม่ง ยามแม่งไม่ถึง10 คนดู
I'd rather avoid a fight.
มึงมียามเดินตรวจที่นี่แม่งไม่ถึง10คนแต่แม่งบริษัทโคตรกว้างเลย บ้านมึงไม่มีงบเหรอครับ ตามคุณเธอไปต่อนะครับ กูไปทางนี้ไม่ได้หรอ ไม่เป็นไรครับตามพี่แกไป โอ้ยพวกนี้แม่งโง่ครับ
Is that an Animus?
มึงมียามนี้มึงอย่ามีดีกว่าครับ มีมาแม่งกำแพงผู้หญิงนะดูดิ มันมีอะไรครับ ดูเดิมมันยังไม่เห็นเลยดูดิ โคตรควายอะยามแม่ง
Many of them are there?
เสียชื่อหมดนะเนี่ย มีอะไรครับมองอะไรอยู่ครับ โอ้คนนี้ไป2ตัวครับ
Is it Animuses or
มึงไม่เห็นเลยเหรอวะเนี่ยโอ้
Animi?
โหแม่งโคตรบ้าโคตรโง่ไอ้ยามอะไรมึงวะ
What do you think, Lucy? Lucy?
ควาย ควายมากอะ
What do they need with all of them?
Desmond,
ตามพี่ แกไปนะครับ
shut the fuck up. Please.
เย้ เปิดเลยเปิดเลยพี่
Fuck.
ไอ้ เจนี่แม่งเปิดประตูไม่ได้
I thought this card would work. Must be on a separate system, and I don't have the code.
ควาย ไงสัตว์แล้วมึงเข้ามาได้ไงเนี่ย แล้วมาด่าคนอื่นฟักอีกนะมึง นี่เราขอโชว์ครับ ให้กดอันนี้บัตทอนอีกทีครับอะไรก็ได้ครับมึงลองกดดูคลิกซ้ายครับ และนี่ก็เป็นฉากที่เราจะกดเองนะครับ ก็ไม่ถูกอยู่ดีครับมึงโง่ไง กว่าจะถูก
How did you do that?
กูรู้นานต้องไปเร่งเนี่ย
I don't know.
มึงไม่ต้องไปบอกมันนะครับว่าเรามีพลังวิเศษ
Let's go.
ชั้น3เราจะต้องลงลิฟต์ไปอีกกี่ชั้นเนี่ย ถามด้วยความน่าสงสัยมากครับได้ซื้อยาพารายัง รู้สึกฉันชักปวดหัวแล้วนะเนี่ย
I think we've been wrong all along.
มึงก็ซื้อเองดิ อีสัตว์
That's why we need to get out of here.
มึ
Vidic and the Templars,
งมีเงินไหมไอ้แท้
they're only part of the problem.
มึงใช้ผู้หญิงกับมึงอะ
What do you mean?
I'll explain when we get
ไอ้สัตว์มึงหมายความว่าไง
Get where?
บอกมึงไปซื้อดีที่เภสัชอะที่ไหนวะเภสัช เฮ้ยยาม ยามเฮ้ยวิ่งดิเย่ยามเย่เย่ ตามไปเลย นี่บวกบวกนี่ ยับซ้ายยับขวา ต่อยต่อย อุ้ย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 ต่อยหลังมึงหลอยกูเหรอผิดตัวนะครับช่างแม่งมันเอาให้ตายสักตัว ไม่เป็นไรครับเราไม่ตายแล้วเรา ไม่มีหลอดพลังตอนนี้นะครับก็คือต่อยรัวได้เลยครับเหมือนแม่งให้กูมายืดเส้นยืดสาย ไอ้อย่างพวกนี้แม่งก็ควายโดนแค่นี้แม่งก็หลับแล้วดูดิ โอ้ยโดนหลอยอีกแล้ว หลอยกูฆ่าตรงนี้ได้เสร็จกันนะมึง โอ้ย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  ไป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  มึงหลอยกูมึงหลอยกู เฮ้ยทำไมผู้หญิงเนี่ยมัน <laughs> โอ้ แบบแรงมึงเก่งกว่ากูเองนะเนี่ย มึงเป็นผู้หญิงจริงเปล่าวะเนี่ย ไม่ใช่แม่งเข้าน้ำเดียวกับกูนะมึง เดินเข้าน้ำอยู่แม่งมันรุดมันมาเข้าน้ำเดียวกับกูแล้วรูดซิปอันเดียวกับเราอะ อะไรประมาณนี้ครับ
Get in.
นะ
You're joking.
ทำงี้เหมือนคนมึง เลย
It's for your own protection.
นะอันนี้แม่งให้เรา get in อย่างนั้นนะครับ เซ็งว่ะ
We're almost there.
มันไม่มีอากาศหายใจ